กองทัพบกโดยกองทัพภาคที่สามพร้อมแล้วที่จะร่วมมือกับทุกภาคส่วนทุกองค์กรของสังคมเพื่อลดปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองในภาคเหนือ โดยจัดตั้งศูนย์อำนวยการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคสามขึ้นเป็นหน่วยเฉพาะกิจณอาคารยอดทัพกองพลทหารราบที่เจ็ดอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่เพื่อทำหน้าที่บูรณาการและประสานความร่วมมือกับหน่วยต่างๆทั้งสิบเจ็ดจังหวัดภาคเหนือในการระดมกำลังและทรัพยากรทั้งมวลเข้าเผชิญกับปัญหาอย่างเต็มขีดความสามารถเพื่อลดผลกระทบต่อประชาชนและสิ่งแวดล้อมของเรา ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองไม่ใช่ปัญหาของจังหวัดใดจังหวัดหนึ่งแต่เป็นเรื่องที่เราทุกคนต้องร่วมมือกันอย่างสุดความสามารถ กองทัพบกโดยกองทัพภาคที่สามพร้อมดูแลพื้นที่ให้ครอบคลุมทุกมิติ และพร้อมให้การสนับสนุนการป้องกันและแก้ไขปัญหาไฟป่าและฝุ่นละอองอย่างเต็มกำลังความสามารถ